ก่อนอื่นก่อนไกลก็ขอกราบนมัสการพระเถระเถระทุกรูปทุกองค์ กราบเรียนพี่น้องของเฮา ผู้มีจิตเป็นไทย ผู้มีใจเป็นศรัทธาเหมิดทุกท่าน มื้อนี้มือ 10 นิ้วของผู้ข้าขอไหว้ ไหว้ไว้เพื่อหยังว่าติแม่ ไหว้ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนี่ลำผิดลำพลาด เฮ็ดบ่จบบ่งาม เฮ็ดบ่ถืกหูถืกตาพ่อแม่พี่น้อง หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิให้อภัยลูกอภัยหลาน ยังว่าสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตะวันออกเหนือตก ผมมาสองมือยกดอกผู้ฟังมองหน้า สวัสดีคุณป้าคุณตาและพ่อใหญ่ผู้นางไก่นางไก่สาวเสแม่อา ผมนี่ล่ะแม่ป้าแม่น้ำป้าหมอลำบอยบุญญจิต เกิดอยู่บ้านค้อใหญ่ ขึ้นตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี มามื้อนี้บ่แม่นหมอลำปลอม หากแม่นหมอลำแท้ คนบ่เขาคนบ่แล สีในมาคำจี เสียทีแต่ผู้น้อยพร้อมแห้งกะทอกัน คนข้างนี้ข้างนั้นกำลังเบิ่งสนใจ ลางคนว่ามันคือไผ สูพะเล่าถามกันแล้ว ลางคนว่ามันสิลำเป็นบ่ มาเป็นสีต่างๆ ไผน้อเป็นผู้จ้างคราวนี้คักละดื้อ ผู้ลางคนหยังกระตุกสะเพออย่าลำบ่เป็นตา ลางคนว่ากิริยาคือคู่ผัดบาดีเขาเว้า ลางคนว่าคือในห้างมันเป็นสีต่างๆ ทางหมอลำแม่ญิงคักเหลว เอวกระดิ่งฮอนดี ลางคนว่าเล่นกระโลดมื้อนี้เอายิงต่อชายรอง ต่อสองตุกนั้นนำกันแล้วทางใต้ พ่อลุงเอ้ยลองไว้แน่เด้อ เฮาจักเหมือนสี เทื่อผมตีคือนำสิพ่อได้นั่งเฮ เอาบักทองเอลี่ลองเบิ่งจัก 10 ลุมเด้งขมุมมันซอยต่อยลงทางใต้ ผมมาลำหนักหนาดึกมาแห่งนำแต่หัวค่ำมาบ่เห่าทางเก่าว่าโต ค่อยถ้าเบิ่งมาตบตู้จากคู่ชิงชัย เขาสิไปหนักเบานำเฮาหรือไม่ คันมันไทยเฮาจังสู่แทงหัวให้มันอยู่ ตามสบายเด้อหมู่มีบ่อนใดว่าเหี่ยวหันห่าวยาวมา ชื่อนอกลานี่สุกต้อยตำมัด พี่หมอลำนี่สกัดกระเบียดกะเล่าเหลือกินแล้ว แนวรับรองผู้สองคนภาคคุยถือหูพี่น้องเขากะยองบาดี เชิญข้างนี้ดื้อผู้นางบังหลักยับมาที่หมอแคนจังเป่าลงดังแกง คันหมอแคนเจ้าหมอลำเด้งฮอนโจ ไปก่อนโอโจโจไว้ก่อน โจไว้ก่อนโอโจโจไว้ก่อน คันผู้ใดแอวอ่อน แอวอ่อนมาเดาซอยหมอลำตี ผมสิปั่นดีหลีเงินคำมืออื่นแน่ หรือพอยายเฮาให้ซื่นก็มาซอยกันเสีย แต่หากว่าคันมีเหล้ามีเบียร์ก็อดเอาซะก่อน อยู่นำกันซะก่อน ซ้ำเหลวซ้ำยัง เถือบคักๆ โลด บ่แม่นห่านเฮาดอก แม่นว่าเดินนายคันฟังเด้อเจ้าอีแม่ดอกพิกุล วันนินทานทำบุญสะทางแกงกา หาหมอลำยางสาวมาเสพ มางันเรามาโต้เถียงกันหาความสมซื่น ให้กองบุญดาดอื่นนี่สนุกสมบูรณ์ จังสันละตุนทุนทำลงเด็ดขาด และกล่าวลงพวกญาติก็น้อยใหญ่หญิงสาว มีหัวงอกหัวขาวมีที่นักปราชญ์ มาฟังลำเด็ดขาด ไผสัวไผดี ลำอยู่ในวิธีวางลงปงคา ในมื้อนี้บ้านใดๆ ละกะซาตึงตังดังไกล จากหมอลำได้ไผถามกันวืนวืน ถามมานำและซื่อได้ไผปักไผ ศรัทธาบอกลุกไปว่าผู้นั้นผู้นี้ สองกะแม่นตัวพี่ผู้เอ้ย แต่กุศลเอามาสนทานอากาสินทานกันไหล เจ้าภาพจัดแต่งใส่กองมหาทาน แต่บ่อนลงมากะละล่างล่างก่อนก่อน อันสำคัญกะบ่อนกามบายบูชา พากันเริ่มขึ้นมาจนถึงใหม่ๆ เวทีลำกะใส่แจ้งส่องปานดาว จากผู้บ่าวผู้สาวละหัวเลี้ยงดีแก่ เห็นทั้งพ่อทั้งแม่สุดหูสุดตา เป็นจังบุญศรัทธาสร้างสรรค์ปั้นแต่ง หลอดไฟแดงไฟแบ่งสีอ่อนสีนวล หลอดไฟแดงไฟแบ่งสีอ่อนสีนวล นั่งอยู่ตามกำบวนกะไผมันงานม่วน ฟังหมอลำสิม่วนเย้ยหยอกหลอกคน บ่ทันโดนกะสิโยนดึกกันแม่ใหญ่ จากผู้ใดสินไลละที่แรกฟังกัน มีเครื่องมาเสพงานส่งเสียงยังผล มีไฟนวลไฟผ่อนในประดับปันดา ตั้งกองบุญขึ้นมากองทานกองแจก พัสดุแปลกๆ ข้าวต้มข้าวนม มีผ้าพื้นผ้าพรมผ้าไหมผ้ากาด คันบ่ห้อยนี่ก็พาดยำยางงอทาน แต่บางงบปักกะละกองบุญคุณพ่อ มีธงทิวธงซอไฟหลอดมงคล ยังไปเริ่มมงคลโตเนียงเตียงตัง มีคนยืนคนนั่งเทิงห้องเทิงหอศาสนาพระโคมีกินท่านแน่ รอจากน้อยเฒ่าแม่ละได้พักดินดี หอปากคุดนั้นที่สำคัญกว่าโม ลาทนาขึ้นสู่นั่งเฝ้ากองการ กำเปรียบจังทหารของเฮานินลา สองกะแม่นดงพาลงสวดมงคลมันจังบริบูรณ์กะสมงานการก่อ นิมนต์เณรหลวงพ่อลงสวดหวนที่ กำบอกธรณีบูชาสังเกต ตอนกลางเว็นพระเทศน์ พระเทศน์แสดงบูชาขึ้นอาราธนาในงานคุณพ่อ หอปากคูดว่าต่อกันพวกศัตรู สิลองว่าขึ้นดูลองสีตอนทาง ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสามจบขึ้นมากราบลงสามเทื่อ ว่าสุณาตุเมภันเต อุปคุตโตมหาเถโร อุปคุตตังมหาเถรัง สักขัญจังอาราธนังกะโรมิ ขอให้เป็นสิรินิมหามงคล วันนี้ขอนิมนต์ดูแลตลอด ผู้ข้าเชิญลงยอดให้อยู่บูชา เดี๋ยวจังสีขึ้นมานี่ประดับตกแต่ง ไปทางหน้าจะกะแบ่งกองศีลกองทาน มันจังคือลำงานศรัทธายาแม่ มันสิมีหยังแน่กะตกเบาให้ปากกะตกเบาจริงจังกะจริงอาศัยทางโก แม่นสิห้ามกะบ่อยู่ความรู้ความหา กำลังได้เห็นมาสู่สนใหม่ๆ สิให้ฟาดหรือได้การลูดโผงเพง ขึ้นที่แรกต้องเก่งเตรียมตัวไว้ท่า แม่นจังใดกะต้องได้มาดึกม่วนกันห่มมัน นั่นล่ะนี่กะจังสีสมหมอลำผู้ใหญ่ยา ดื้อพ่อยา ดื้อแม่อย่าสิเป่าให้ไล่สิเบิดก่อนเวลา เดี๋ยวจังสีขึ้นมาเก่งๆ เฮาอยู่ นะครับ